สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2566 ก็ถือเป็นวันที่เรา เบิกฤกษ์นะครับ Kick Off เพื่อประกาศการเริ่มต้นปีบัญชีใหม่ ในปี 2565 แน่นอนครับว่า ปีที่ผ่านไป 2565 เราจบปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้วด้วยผลผลิต ซึ่งถือว่าเราก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ภายใต้สถานการณ์ที่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็ยังสามารถทำเบี้ยรวมที่ตั้งเป้าไว้ 7,600 ล้าน โดยเกิน และสามารถทำได้มากกว่าเป้าหมายที่เกิดขึ้น 7,660 ล้าน เบี้ยปีแรก 1,760 ล้าน แน่นอนครับว่าผมเองก็ต้องขอบคุณเพื่อนพลังตัวแทน แล้วก็ขอบคุณลูกค้า ซึ่งในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยเป็นเดือนแห่งประวัติศาสตร์ที่เราสามารถทำผลผลิตภายในเดือนเดียว break record 13 ปีที่ผ่านมา เบี้ยประกันเกือบ 300 ล้าน ซึ่งผมถือว่าการที่เรายังสามารถผลิตผลงานได้อย่างแข็งแกร่ง ก็มาจากการที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า และตัวแทนเรานำไปให้กับผู้ประกัน การ kick off ในวันนี้ เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะครับ ได้มาพูดให้เห็นถึงเรื่องของ 12 ราศีของทุกๆคนที่อยู่ในบริษัทของเรา ก็เป็นที่ประทับใจพอใจกับตัวแทนของเรา แต่ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เราก็ถือฤกษ์ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ก็คือโตเกียวบียอนซึ่งเป็น ILP หรือ Unit Link ซึ่งผมกล้าบอกได้เลยนะครับว่าเป็น Unit Link ตัวแรกของประเทศไทยที่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายกับลูกค้าเลย แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากฝ่ายขายของเรา รวมทั้งการเปิดสินค้าตัวใหม่ๆในช่วงเดือนนี้อีกหลายๆตัว ปรับปรุงผลิตภัณฑ์หลายๆผลิตภัณฑ์ ซึ่งทำให้ฝ่ายขายของเราก็มีความรู้สึกว่าเรากำลังมีผลิตภัณฑ์ดีๆ ไปให้ลูกค้าของเรา พูดคุยกับลูกค้าของเรา ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ปีนี้ไม่ว่าจะมีการทำนายว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่โตเกียวมารีนประกันชีวิตได้พิสูจน์มาตลอดก็คือว่าไม่ว่าปี 63 64 วิกฤตโควิด -19 รุนแรงขนาดไหน โตเกียวมารีนในปี 63 64 65 เราก็ยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งจำนวนตัวแทนในปี 62 4,000 คน มาถึงวันนี้เรามีตัวแทนมากกว่า 9,000 คน เราผ่านทุกปัญหาและอุปสรรคมาแล้วอย่างโชกโชน นั่นหมายความว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งโควิดก็อาจจะเจือจางลงไป แต่เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของโลกก็เป็นปัญหาของเศรษฐกิจเรื่องของโลกที่จะมีผลกระทบแต่โตเกียวมารีนก็มีหน้าที่ที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆไปถึงลูกค้าของเราเรามีการปรับปรุงการทำแพลตฟอร์มเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับฝ่ายขายเราลูกค้าเราฉะนั้นรอฟังประกาศหรือติดตามข่าวดีๆจากตัวแทนของเราได้นะครับขอบคุณลูกค้าโตเกียวมารีนประกันชีวิตทุกๆท่านนะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับโตเกียวมารีนประกันชีวิตและในโอกาสปีใหม่ก็ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ